ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ 100% นะครับแถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของถังซานนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ตัวของซูเปอร์จีนกันเหมือนเดิมนะครับเราก็จะมาไกด์สายฟรีกันนะครับในวันที่26 แล้วนะครับนี่นะตอนนี้นะอ่ะก็ตัวของเลเวลของผมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับเลเวลเนี่ยจะอยู่ที่เลเวล68นะครับแล้วก็อีกประมาณ 80% ไม่น่าจะถึง 80% นะประมาณสัก70แล้วกันนะครับ70% นะครับแล้วก็ตัวของพลังลบเนี่ยประมาณ6 ล้าน 5นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูอันดับกันสักหน่อยนะครับอันดับเลยนะตอนนี้ของผมก็ติด top 20 อยู่นะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็คิดว่าผมน่าจะขึ้นไปมากกว่านี้ได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 18 17 อะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้นะแล้วก็อันดับข้ามเซิร์ฟก็ยังไม่ติดกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูอันดับ top 100สักหน่อยนะว่าขั้นต่ำเลยนะตอนนี้เท่าไหร่นะครับขั้นต่ำเลยนะตอนนี้เนี่ยประมาณ7ล้าน4นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตึงจัดนะครับประมาณนี้นะประมาณ7ล้าน4เลยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยเราเล่นอะไรไปบ้างอะไรยังไงบ้างนะแล้วก็ตัวของกิจวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีกิจอะไรใหม่เข้ามานะครับเพราะว่า กิจเดิมเนี่ยมันเพิ่งจบไปนะครับประมาณ2กิจนะครับก็จะเป็นกิจนี้นะครับที่จบไปแล้วนะครับแล้วก็อีก1กิจก็คืออาจจะเป็นอีกกิจหนึ่งที่เราทำ quest ส่งของนะครับอันนั้นก็จบไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวคืนนี้อาจจะมีตัวของกิจอะไรมาใหม่หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอดูดีกว่านะครับประมาณนี้แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูตัวของอันดับ arena กันสักหน่อยนะครับอาจจะเป็น arena ข้ามเซิร์ฟนะครับนี่เลยนะครับซึ่งผมก็อยู่ top ประมาณ76นะครับในนะตอนนี้นะก็ขึ้นมานิดนึงนะครับไม่เยอะมากนะครับก็ค่อยๆไต่เพราะว่าเวลาเนี่ยมันเหลืออีกประมาณ5วันเลยนะครับถึงจะทำการรีตัวของซีซั่นใหม่นะครับตอนนี้เราก็เริ่มฤดูกาลซีซั่นที่4แล้วนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น arena นะครับที่เราไปหาตัวของอาวุธลับกันนะครับก็ซึ่งตัวของอันดับเนี่ยจะอยู่อันดับ36นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะคงที่ได้ไหมนะก็อยู่อันดับประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวของกิจกรรมประจำวันที่เราเล่นกันดีกว่านะครับก็จะเป็นตัวของหอคอยธาตุเหมือนเดิมเนาะนะครับโอเคหอคอยธาตุนะครับในครั้งนี้ก็จะเปิดเป็นตัวของธาตุน้ำนะซึ่งผมก็ไต่ได้ประมาณ 330 ชั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่อันดับ 10 นั่นเองนะครับ top 10 นะที่1เนี่ยคือโอ้โห1,000 ชั้นเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าไปโคตรไกลนะคือต่างจากผมเนี่ยประมาณ 700 ชั้นได้เลยนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของด่านยากนะครับ ซึ่งตัวของด่านยากเนี่ยโอ้โหผมยังไม่ได้เล่นต่อเลยนะเดี๋ยวลองดูกันสักหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ของแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีว่าเปลี่ยนของเซตใหม่เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนละกันนะครับโอเคครับผมก็ได้ทำการจัดของเสร็จแล้วนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมมาดูตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับโอเค ตั้งค่าก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันสักหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะกด skip ไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเช็คดูนะว่าถ้าศัตรูตายเยอะเนี่ยก็แสดงว่าเรามีโอกาสผ่านนะครับ ถ้าเล่นมือนะปึ๊บโอเคก็อ๋อเราไม่ตายนะครับเราเหลือประมาณเราเล่นไปจนถึง 20 turn เลยนะครับ แสดงว่าถ้าเล่นมือเนี่ยน่าจะมีโอกาสผ่านแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวผมค่อยไปอัปเดตละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดูนะว่ามันจะผ่านหรือเปล่าเนี่ยนะครับเราสู้จนถึงประมาณ 20 turn เลยนะครับก็แสดงว่ามีโอกาสผ่านค่อนข้างสูงแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเล่นมือนะครับ ก็ครั้งนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้ชั้นนี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวของการไต่ด่านกันบ้างนะครับ ซึ่งตัวของการไต่ด่านของผมเนี่ยผมก็ไต่ขึ้นมาประมาณ 984 ชั้นนะครับ จริงๆคืออยากจะมาหยุดอยู่ที่ประมาณ 985 แต่ว่าตัวของด่านเนี่ยมันตึงมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองสู้ให้กับทุกคนดูนะว่าตึงขนาดไหนนะครับ ก็แค่ตีธรรมดาผมก็ตายแล้วอะเอางี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะโอเคก็อันนี้คือเป็น turn ของผมนะเนี่ยคือตีธรรมดา อันนี้คือตีธรรมดาไม่ติดคีนะครับ คือเกือบตายแล้วนะครับ คือผมเนี่ยไม่ได้ใช้ ultimate นะครับ ถ้าได้ใช้ ultimate เนี่ยผมว่าผมผ่านแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ skill อาวุธวิญญาณนะ เนี่ยเห็นป่ะคือตายแล้วนะครับ ยังไม่ได้ใช้ตัวของ skill ultimate เลยนะครับ ถ้าได้ใช้เนี่ยผมว่าผมผ่านได้อยู่ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการเล่นหลายครั้งอยู่พอสมควรนะก็เล่นไปจนถึงแบบว่าศัตรูเนี่ยคือตีเราติดบล็อกอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ไหวอยู่ดีนะครับ มันต้องแบบ perfect มากจริงๆอ่ะถึงจะผ่านได้นะครับ ผมก็เลยปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับอ่ะก็อยู่อันดับ 15 นะครับในนะตอนนี้แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของการล่ากระดูกวิญญาณนะครับ ซึ่งตัวของการล่ากระดูกวิญญาณของผมเนี่ยผมก็ได้ทำการล่ากระดูกสีส้มมาอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวของมือซ้ายนะจะเป็นเซตแมงมุมตัวนี้เลยนะครับ ก็ขาดมือขวาแล้วในนะตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเซตโจมตีเหมือนกันนะครับ อาจจะเหมือนกับเซตตัวนี้เลยนะครับ แค่สลับตัวของเอฟเฟกต์เท่านั้นนะครับ อันนี้เนี่ยต้องให้ศัตรูเนี่ยเลือดเยอะกว่า 40% เราถึงจะตีแรงใช่ไหมนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องรอให้ศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่า 40% นะครับ60%นะถึงจะมีผลนั่นเองนะครับ ถ้าศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่า 60% เนี่ยเราจะตีแรงขึ้นนะครับถ้าเป็นเซตนี้นะมันจะเหมาะกับคนที่ใช้กับตัวของมารอสูรน่ะซึ่งถ้าเป็นตัวของศัตรูนะครับหักเลือดตัวเองไปเนี่ย 50% เนี่ยคือเอฟเฟกต์นี้เนี่ยมันก็จะมีผลทันทีเลยนะครับ เพราะว่าถ้าศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่า 60% เนี่ยก็คือเราจะตีแรงถูกไหมนะครับก็ถ้าใครที่ใช้ม้าอสูรเนี่ยแล้วคือเราใส่เซตนี้เนี่ยก็จะได้ผลทันทีเลยนะครับ เพราะว่าม้าอสูรเนี่ยมันจะหักเลือดออกไปเลยนะครับ 50% นะครับถ้าเราใช้ skill นะประมาณนี้นะครับก็ ถือว่าใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ขาดมือทางขวานะถึงจะได้ครบเสร็จละก็จะเป็นเอฟเฟกต์10,000 ปีนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยตีแรงมากๆนะครับประมาณนี้แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของการล่าวงแหวนนะครับซึ่งตัวของการล่าวงแหวนเนี่ยผมก็ได้ทำการลอง test ดูแล้วนะที่เป็นเศษ 25,000 ปีใช่ไหมนะครับซึ่งมัน drop โคตรจะน้อยเลยนะทุกคนนะครับผมกวาดล้างไปประมาณ3ครั้งอ่ะนะครับใช้โควต้า3ครั้งเนี่ยมัน drop เศษมา3อันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับผมคิดว่าแบบมันอาจจะ drop เยอะกว่านี้นะครับกวาดล้าง1ครั้งอาจจะได้ประมาณสัก 3-4 เศษอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหไม่ใช่นะครับคือกวาดล้าง1ครั้งก็เท่ากับ1เศษนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่าระหว่างที่เรากวาดล้างเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เยอะกว่านั้นไหมนะครับอันนี้ผมยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าใครที่ถึงแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะลอง test ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถามว่าเราจะใช้ stamina เนี่ยมากวาดล้างหาวงแหวน 25,000 ปีไหมเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่นะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของอันดับ arena เท่าเทียมกันบ้างนะครับจะเป็นกิจกรรมเนาะอันนี้นะครับตัวของอันดับ arena เท่าเทียมของผมเลยนะตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็อยู่ที่ top 229นะครับแล้วก็ยังอยู่ที่ 1% อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันดับภายในเซิร์ฟเนี่ยผมก็อยู่อันดับ 1 อยู่นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไม่ได้เล่นแบบว่าจริงจังขนาดนั้นแล้วนะครับเพราะว่า เอาแค่ของรางวัลแล้วก็เอาแค่ 1% ก็พอแล้วนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยผมก็ได้ทำการแลกครบแล้วนะครับมันก็ขาดอยู่แค่เงินอันนี้อันเดียวนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีนึงนะครับว่าจะแลกดีไหมนะไม่แน่ใจว่าแต้มเนี่ยมันจะเก็บได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองเก็บไว้ก่อนนะครับประมาณนี้แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของกิจกรรมประจำวันนะครับก็ผมยังเหลือตัวของการล่าบอสนะซึ่งตัวของการล่าบอสเนี่ยผมไม่ได้ล่านะครับก็เดี๋ยวผมจะลองล่าให้กับเพื่อนๆดูแล้วกันนี่นะครับกดกวาดล้างแบบว่าฟรีๆได้เลยนะครับก็ตัวของบอสที่ผมล่าเนี่ยผมจะล่าตัวนี้นะเพราะว่ามันล่าง่ายดีนะครับมันตายไวนะถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันตายค่อนข้างช้านะครับแล้วก็ถึกมากนะครับก็ถ้าเราอยากจะแข่ง damage เนี่ยนะครับก็ดูตัวละครของเราดีๆนะเพราะว่ามันจะมีโบนัสอยู่เห็นไหมนะครับถ้าเราใช้ตัวละครแบบนี้เนี่ยเราก็จะได้โบนัสในการตีเนี่ยหรือว่าการทำ damage เนี่ยมันเยอะนะครับเห็นป่ะเลือดมันก็เลยแบบว่าลดเยอะมากนะครับมันจะไวมากนะครับประมาณนี้เนี่ยแป๊บเดียวจะตายแหละนะครับก็ถ้าเราฆ่าตายเนี่ยเวลาที่รอ refresh เนี่ยประมาณ10นาทีนะครับระหว่างนั้นน่ะเราก็ไปฆ่าตัวอื่นก็ได้นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันอาจจะค่อนข้างช้านะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือเราก็ฆ่าได้นะก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยคือใช้ทีมแบบไหนนะครับเนี่ยมีหมดเลยนะ ประมาณนี้นะครับเนี่ยโบนัสต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับโอเคครับก็ตัวของกิจกรรมเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้เลยนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันไปนะอันดับต่างๆเนี่ยผมก็เปิดให้กับทุกคนดูไปหมดแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นการเล่นทั่วไป นะครับเป็นการ war guild ต่างๆ มากมายนะครับเนี่ยนะครับก็ถ้าเปิดเราก็มาเล่นอะไรเงี้ยนะประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของ guild war ผมในวันนี้เนี่ยคือเปิดนะครับซึ่งตัวของแต้มผมเนี่ยก็นำอยู่นะนำอยู่หน่อยหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าถือว่าสูสีอยู่มากนะครับกับกิลนี้นะ นะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าจะชนะไหมนะครับถือว่าสูสีมากนะเพราะว่าถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้ตัวของแต้มเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ600นะครับแล้วก็ได้เพชรเนี่ยเยอะด้วยนะครับประมาณนี้นะก็จะลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรดนะอัปเกรดตัวละครของเราอะไรเงี้ยอัปเกรดตัวของสมุดอาวุธลับหรือว่าอัปเกรดตัวของสำนักถังอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับที่เหลือก็จะเป็นการเล่นแบบนั้นแล้วนะครับแต่ว่าผมก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะทั้งที่ตัวของตู้ใหม่เข้ามาเนี่ยแต่ว่ากิจกรรมที่เราสุ่มตัวละครเนี่ยไม่เข้ามาด้วยนะครับจริงๆเนี่ยคือปกติเกมแนวนี้เนี่ยคือถ้าตู้ใหม่เข้ามาก็จะมีกิจกรรมสุ่มตัวละครด้วยใช่ไหมเวลาที่เราสุ่มครบ100 ครั้งเราก็จะได้ของแถมมาอะไรเงี้ยนะครับคือผมยังไม่เห็นเลยนะตั้งแต่ครั้งแรกๆอ่ะนะครับที่ตัวของกิจกรรมสุ่มเนี่ยเข้ามานะครับหลังจากนั้นอ่ะคือกิจกรรมหมดปุ๊บเนี่ยก็หายไปเลยนะครับไม่วนมาอีกเลยนะครับเนี่ยคือไม่มีนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะวนมาอีกทีหนึ่งเนี่ยตอนไหนนะครับก็ผมคิดว่าถ้ามัน มีโอกาสวนกลับมาเนี่ยก็แสดงว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าดองยาวได้เลยนะคือแบบว่าดองแบบประมาณ 300-400 ใบหรือว่า 500 ใบได้เลยนะครับถ้ากิจกรรมตัวนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราอาจจะได้ของรางวัลครบเลยก็ได้นะมันดีตรงที่ว่าตัวของรางวัลเนี่ยถ้าเราสุ่มแบบว่าไปจนถึงสุดท้ายอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือเราอาจจะได้ตัวของกระดูกพิเศษนะครับจะเป็นตัวของกระดูกตัวนี้มั้งนะครับถ้าเราสุ่มครบ 1,000 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับจำได้ไหม ในนะตอนแรกเลยนะครับหรือว่าอาจจะไม่ถึง 1,000 ครั้งนี่แหละนะครับแต่ว่าถ้าเราเก็บได้จนถึง 1,000 ใบแล้วคือกิจกรรมเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยถามว่าคุ้มไหมถ้าเป็นในมุมมองผมนะครับผมว่ามันคุ้มมากเลยนะแต่ว่าตัวของพลังของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อัปเดตเยอะเหมือนกับคนอื่นเขาอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้ามันเป็นตัวละครที่เรา มีใช้งานแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็คุ้มนะครับในการดองเอาไว้นะแต่ว่าถ้ามันยังไม่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะดองฟรีนะครับหรือว่าอาจจะดองเกอร์เลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะวนมาอีกไหมนะตรงนี้ผมเนี่ยก็รอตรงนี้อยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับว่ามันจะมาไหมถ้ามาเนี่ยถ้าเป็นเซิร์ฟไทยเปิดหรือว่าเซิร์ฟอื่นเปิดถ้าเราไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่าเราควรดองไหมนะครับในนะตอนนี้เนี่ยผมก็เก็บตัวของสุ่มกระดูกวิญญาณถูกไหมนะครับส่วนหัวกับส่วนเสื้อนะครับ ซึ่งตัวของ ตั๋วสุ่มอันนี้เนี่ยก็มีกิจสุ่มเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะวนกลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ยเมื่อไหร่นะครับขนาดการสุ่มตัวละครเนี่ยยังนานขนาดนี้เลยผมเล่นมา 26 วันเนี่ยผมยังไม่เห็นตัวของกิจกรรมสุ่มตัวละครที่วนกลับมาเลยนะก็มีแค่ครั้งแรกที่ เขามีกิจกรรมสุ่มตัวละครให้เราปุ๊บแล้วก็หายไปเลยนะครับก็คิดว่าถ้าวนกลับมาเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ 1 เดือนหรือว่าเดือนกว่าอะไรเงี้ยถึงจะวนกลับมาอะไรเงี้ยก็มีตัวของเวลาให้สายฟรีเนี่ยเก็บตั๋วดองตั๋วเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไปเอาของแถมฟรีนะครับถ้าเราสุ่มครบ 1,000 ครั้ง 500 ครั้งอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้นะโอเคครับก็ไกด์สายฟรีในวันที่26 นะครับก็จบกันไปแล้วนะในวันนี้นะครับก็เป็นยังไงบ้างนะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบไกด์สายฟรีอะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนสวัสดีครับ